นี่น้ำเปล่านะครับ ก็จะเอาเม็ด กล้วยปาปัวนะครับ ล้าง ล้างน้ำนี่ ต้องล้าง แบบไม่ ให้มีเนื้อ เหลือติดเลยนะครับเพราะว่าเนื้อตรงนี้ มันจะทำให้ เกิดเชื้อราได้ง่ายครับเพราะมันเป็นมีน้ำตาลแล้วก็เป็น คาร์โบไฮเดรต มีคาร์โบไฮเดรตติดอยู่ด้วยนะครับ จะทำให้เป็นอาหาร ของเชื้อรา ครับ คนไปคนมา ต้องให้มัน เหลือแต่เมล็ดเลยครับ จะมีเมล็ดที่มันลอยอยู่2เมล็ดนะนั่นคือ โอกาสที่จะงอกไม่มีเลยนะครับถ้าลอยนะเม็ดฟอ มันก็จะมีเมือกติดอยู่นะครับ เห็นไหม เมือกขาวๆติดอยู่